ร้อนฮะ ก็ไม่ไกลฮะ ออกเพื่อสุขภาพเรา นะครับ ซึ่งตรงศาลาดินข้าวตังเนี่ยก็จะเป็นชุมชนหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูว่า ประวัติเขาเป็นมายังไงเดี๋ยวพาไปดู ประวัติของทางชุมชนศาลาดินข้าวตังอะเนาะ เดี๋ยวพาไปดูเนี่ยฮะ ก็จะผ่านทางร้านค้า ชุมชน นะก็จะมาตรงนี้เนี่ยฮะ ตลาดน้ำศาลาดินก็จะเขียนป้ายบอกอยู่โน่นฮะโน่นเดินพระอาทิตย์กำลังจะตกเนี่ยฮะมาทางนี้ เย็นๆจะไปเก็บภาพตรงตลาดน้ำศาลาดินนิดนึง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เขามีตลาดนะแต่รู้สึกว่าระยะหลังนี่ทำไมตลาดเขา เงียบๆไปเขาทิ้งช่วงไปอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือ โควิดซึ่งตรงนี้ นายกคนปัจจุบันเคยมานะเคยมาทำการเปิดเคยอะไรมา ก็เยอะนะฮะตรงนี้ มาเยอะอยู่แต่ก็ยังเห็นเงียบๆไม่คึกคืนไม่เกิดไม่อะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตรง ตลาดน้ำศาลาดินหรือข้าวตังเรา นี่ฮะก็จะเป็นตรงเนี้ยถึงแล้ว ตลาดน้ำศาลาดินข้าวตังชุมชน โอเค ตลาดน้ำศาลาดินข้าวตังชุมชน ก็จะมาถึงแล้วตรงนี้ เนี่ยฮะ ศาลาดินข้าวตัง ครับ ครับก็ กาแฟก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะให้เห็น ศาลาดินข้าวตัง เดี๋ยวพาไปดูวิว รอบๆ เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของ บ้านศาลาดินตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์ศาลาดิน ซึ่งตรงนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะมีชุมชนโอ้มีช้าง ตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์ศาลาดินวิถีชุมชนเนี่ยจะเป็นตรงนี้วิถีชุมชน ตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์ศาลาดินตรงนี้ก็นี่ฮะ คลองมหาสวัสดิ์ศาลาดิน มันจะมีสะพานเนี่ยเป็นสะพานไฮไลท์อยู่ตรงนี้สะพานแต่ไม่รู้ว่าสะพานนี้ ตอนนี้เห็นเข้ามาปรับปรุงมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวพา ปั่นจักรยานไปดู ปั่นจักรยานไปดูนิดนึง ไปดูตรง ตลาดน้ำศาลาดินตรงสะพานเห็นไหม จะมีสะพานแต่ไม่รู้ขึ้นได้เพราะว่าเขามีการซ่อมแซมเพราะว่า ไม้ที่สะพานเนี่ยมัน ชำรุดไป ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดู นิดนึง เนี่ยฮะ ก็โอ้เดี๋ยวเขาทำเสร็จแล้วนี่ เขาทำเสร็จแล้วเพราะเมื่อก่อนนี่มันชำรุดในแสดงว่าเขาทำเสร็จแล้วเห็นไหม เป็นไม้ที่ตรงสะพาน มันทำเสร็จแล้ว โน่นก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน สวยสวยสวย สะพานนี่สวย เมื่อก่อนไม้มันพังเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆ ของสะพาน ตรงศาลาดินนะฮะอันนี้จะเป็นมุมกว้าง ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยฮะคลองมหาสวัสดิ์ เมื่อก่อนคลองนี่เป็นคลองขุดนะเป็นคลองขุด เนี่ยฮะอันนี้จะเป็นฝั่งทางนู้นไปทางนู้นไป เป็นไกลๆฮะ เนี่ยเป็นคลองมหาสวัสดิ์ คลองขุดเนี่ยฮะอันนี้เป็น สะพาน ตามนี้สะพานไม้ สวยฮะอันนี้คือวิว กว้างๆให้ดูวิวกว้างๆที่สวย นะ คลองมหาสวัสดิ์ตรงนี้จะไปออกตรงประตูน้ำคลองพระพิมลออกแม่น้ำท่าจีนถ้าไปฝั่งนู้นก็มาจากทาง โน่นแหละครับแม่น้ำเจ้าพระยาออกทางนู้นได้ฮะไปทางพุทธมณฑลนะฮะตรงที่มองเห็นนั่นก็จะเป็นในส่วนของศาลาดินคลอง อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบ ของคลองอะนะอันนี้รู้สึกว่า อันนี้พระอาทิตย์เขา กำลังจะรับขอบฟ้าแล้วมั้งโน่นไปทางนู้นนะฮะ แล้วนี่ก็ดูเงียบนะฮะเดี๋ยวก็จะพาลง แสดงว่าอันนี้เขา ปรับปรุงเขาทำแล้ว นะฮะเขาทำแล้วเพราะเมื่อก่อนตอนพวกเรา